จะขึ้น
อ๋อ
เราจะขึ้น เราจะขึ้น แต่ว่า ขึ้นต้นเขาเจ้าก็เฮียนอยู่ เฮียนแนว ไหว้เขา แนวคู่
มาเซิญบ่ครับ
แม่น หมู่เดียวแต่ผู้ใดสิออกผู้ลางคนฟ้อนมืดมือลำบ่เป็นก็มี ลำบ่เป็น
ฟ้อนซื่อๆแต่บ่รำ
ฮะ
ฟ้อนซื่อๆแต่ว่าคำเชิญบ่ได้
ลำบ่ออกลำบ่ออก ว่าบ่เป็น ว่าบ่เป็นคือ หมู่มี พระอาจารย์คำมาลำเนี่ย ผู้ลางคนฟ้อนมืดมือจน ฟ้อนตั้งแต่2 ทุ่มจนมาฮอดตี 1 ตี 2ลำบ่เป็นมี
กินเหล้าบ่ครับนี่
บ่แล้วเขาจะไปใกล้เรามีแต่เสาไรเฮ้ยเฮ้ยพวกเขาไปกินเหล้า ไปกลัวอยู่ บ่ได้กินไว้กินเหล้า ไปตัวลำหาเลขเนาะ เขาเจ้าก็สองเงินสองไข่เขาเจ้าน่ะแต่ว่า ไข่นี่บ่แม่นไข่คู่เด้ มันคู่อ้อเขาเจ้า นำอยู่หั่นหมดคืนหมดมื้อหมดเว้นจนว่าจ้อยวะ
ผีฟ้า
บ่แม่นลำผีฟ้าเขาเจ้าลำสอง ลำหาเลขวะ ลำขอเลขนี่
หมอลำผีฟ้ากับหมอลำทรงมันคนละอย่างนี่เนาะพ่อเนาะ
ให้
หมอลำทรงกับผีฟ้ามันอันเดียวกันบ่ครับ
อันเดียวกัน
อ๋อ
หมอลำเทวนาอีกต่างหาก หมอเทวนาเป็นพ่อไส้ ตะกี้เท่านึงอยู่ บ้านอีหมุนลาดมัง นี่เห็นบ่แม่นว่าเขาว่า เห็นเขาเจ้ามาลำสองคนนี้ที่นู่น คนสูงๆเลย แต่ว่าหมู่ผีฟ้า บ่แสดงหรอก มีแต่ลำไปตามศาสตร์ แต่หมู่ผีฟ้าแสดงนี่
อืม
แสดง ขนาด คมมีดาบนี่เขาเจ้าไข่ตัง
บ่เหี่ยบ่
จับเจงโอ้ยบ่แล้ว
เอาอันนั้นคือว่าใส่อันธนูเหี่ยใส่อิหยังอิ้วอิหยัง
อันนั้นหมู่ผีฟ้า เอาใส่อันสายดีด
ใส่ดีดฝ้ายครับ
แต่ว่าหมู่ อันหมอเทวดาเขาเจ้าจังสีเลย
อืม
ตั้งคม ตั้งเขาเจ้าแจ้งไปแจ้งมาเขาเจ้าเสี่ยงหาคนสิตาย สิตายสิบ่ตาย คันนั่นก็ตกคันบ่คันสิตายให้โตนลง เมื่อโตนลงใส่เป็นเนี่ย
ไข่ก็แตกปุ๊
อืม
บ่แล้ว
อ้าวไข่คือสิ ไข่นี่บ่แตกบ่ครับ
โอ้ยบ่แล้วเอาไว้สิมันคือมีตัวยามเขาเจ้าส่อง ไข่มัน เขาเจ้าตั้งใส่ข้าวสารนี่สิมันสิอยู่คือ อันอึ่งถึกขี้ดินทรายตัว
อืม
อืม
เพื่อท่านมันสิเป็นปอบสิ เพื่อมันสิเป็นปอบ นี่หมู่ผู้ชายลำแต่หมู่แม่หญิงเห็นลำหลายโพด หมู่แม่หญิงลำ สมัยซุมื้อ อยู่ทางบ้านอีหมิ่งมันยังบ่พี่
อีเหม่ง
จตุยังอยู่
อยู่บ้านอีหมิ่ง
จตุก็จะมีฮีตมีคองรักของรักษาเขาเจ้าจั่งซี้อยู่
เพราะมันหลายอย่างตัวเนี้ย ทางไหน ทางจตุเทวันน้องทมน้องเทมเมียนเมียงมันหมด
ก็จะมานี่เบิดบ่ครับ แม่นบ่
เนี่ย
ที่มาปัวอยู่นี่ไหมครับ
มันโดนแค้นโดนขึ้น จังซี้ หมู่ตายไปแล้วก็มีบ้านย่างบ้าน ป่าย่างป่าเย่งก็มี
มันบ้านมีมักมีในเมืองมันสิมีบ่หลวงพ่อตะกี้แหมใน
มีนั่นน่ะตัวการมัน
เมืองละเอียดจังซี่แหมครับ
ก็มีเอกก็มีอีหลานี่
อืม
มีอีหลาตายแล้วเพราะว่ามีถูกไข่ลูกสาวมีอีหลา
ลานี่ดังเด้อเนาะ
รู้จักอยู่ติ
ลูกสาวมีอีหลา มัน ดังง่อมๆเนาะ ดังย่ำถุงยางยังนี่ แล้วพอแล้วก็จริงสิครับ อันมีอีหลาแต่กี่บ้าน เฮียนเอาอยู่ โรงเรียน จังหวัดนี่
รว
บ่
อ้าว
ตะวันตกอัน โรงพยาบาล
ตะวันตกโรงบาล โรงเรียน
เมือง
เมืองร้อยเอ็ด
อันโรงเรียน แต่กี้มันเป็นป่ามืดตึบบ่ได้มีเฮียนอยู่หั่นสองหลังอยู่ ข้อยก็ได้ไปที่แม่พาไป
ครับ
แม่พาไปเอามาลำสองพญผู้ห้องทำไมน่ะ
ย่างไปบ่ครับ
บ่ ขี่รถไปขึ้นรถมันอีหลิมค่ารถ50สตางค์ หมู่สตางค์เหรียญดำๆ หมู่นั้นบ่เห็นได้ไปซื่อนึง บัดนี้อยู่ต่อมาก็ย้ายออกนี้จากหันไปอยู่แถววัดป่าไร่ๆนี่ เขาเจ้าย้ายไปอยู่
บ้านแม่ยายหล้าบ่ครับ
แม่น บัดนี้ลูกสาวเขาเจ้าผู้ลูกสาวมาก็ต่อมามันเป็นปอบมันเด้ ไปที่บ้านแว่บอกเว่อบ้านไหนมื้อนี้มันเข้าไปหมดมันขอมันแค่หมด
ไปเพิ่นมาลำบ่ครับ
เป็นแม่นฮอดยามก็พากันไป ฮอดยามก็พากันไป
ไปเป็นนกแอร์เขาน่ะ
แม่น เขาเจ้ามาลำสอง หมู่ซุ่มหมู่ มีที่หมู่มีที่หมู่ นี่มันเป็นซุ่มเป็นแซงเขาเจ้ามันก็จะเป็นแปดมาอยู่เท่าซุมื้อแต่ยามสิเป็นทักงักขึ้นหมด มันก็แปดดีซุมื้อมันเป็นแนวอื่นคือว่าแปดดีปานนั้น
มันนั่น มันตั้งเป็นบ่หลวงพ่อหมู่เรียนวิฟ้ามันมีเหตุเป็นบ่ครับจังเป็น
มีเหตุเป็น เขาเจ้าหมู่นี่เขาเจ้าถือถอดมาบัดนี้หมู่นี่ป่วยก็ไปเอาหมู่นั้นมาถอดไป มา
โอ้
ควบคุมของหมู่นี่เอาหมู่นี่เขาไปเป็นลูกน้องหมู่นั้น
เป็นบริวารเป็นนั่นเขาต่อไปอีก
เป็นลูกน้องเอามาตุ่มมาตอมซะแล้วให้มันเศร้าเศร้าแล้วก็ไปเป็นลูกน้องเขามันก็แปดมาซะซุ่มนั่น มันเป็นจังซั่น
อืม
แต่ว่าเวลามันเป็นอิหยังมาแต่ว่ามันสู้หมู่หมอเทวดาบ่ได้ หมอเทวดาแข็งกว่า โอ้ย สมัยสมัยหนึ่งพระสมัยหนึ่งมันทำลายสนามเนาะ หมู่หมอเทวดา มันสิเป็นของธรรมดาเด้ มันบ่แม่นย่อยๆเด้หมู่ ซุมหมู่หลวงพ่อนี่ก็เป็นแต่กี้ พอยิ่งกำเขาจะว่ามันเป็นฮอดปอบพุ่น หลวงพ่อบ่เห็นดอก อยู่ต่อมา ผู้นั้นเป็นไหน ผู้นั้นเป็นนี่ ผู้นี้เป็นอันนั้น เอาเป็นอย่างมีแต่พญกรรม พญกรรมทั้งนั้น เราเอาไปเสีย ไปเสียให้เฒ่าอยู่คู่คำพามันนกหอเสียให้ อยู่คู่คำพามันนกหอ ผู้เสียถาดอยู่ป่าตาล
อืม นี่ผู้คำพาที่ว่าเฮ็ดธรรมาสน์บ่ครับ
แม่นนะ อยู่คู่คำพากับตู้มันแม่นหมดน่ะ
อาจารย์ของอันอาจารย์เพิ่นเข้ามาอีกติ
บ่ คนละสายเลยล่ะ
โอ้
แต่ว่าเฒ่าสมัยนั้นเฒ่าคนมันบ่คือซุมื้อเนาะ อันเขาเจ้าเฒ่าตายสมัยนั้นมีเงินอยู่700เนาะ คนสาไปหมดแผ่นดิน มีเงินอยู่700เฒ่าอยู่คุ้มผ้า เฒ่าว่างี้สิอายุ55ปีนี่
55
55ปี นั่นน่ะมีเฒ่าอยู่เทิงเฮียน
เล่มเลยครับ
เล่มอันคือมีคอ
อืม
นั่นแหละชื่ออยู่หั่นเขียนไว้ฮอดพ.ศ.อยู่ในมีดตีไว้ในมีดเขาเลยฝนมันหลุดมันหลุดหลุดหลุดเอาหลายอยู่ตัวนะหมู่พี่น้องหมู่คนนี้ใช้สอน
ไม่ใช่สอนบ้านน้อย
อันนี้ วันนี้เขาว่าเขาสิตายเธอเลยให้พ่อให้หมู่พ่อหมู่คนนี้ใช้สอนมา นามสกุลเดียวกันนามสกุลอังกาบพ่อเขาเจ้าคนนั้นหมู่คนนี้ถึงหมู่พี่น้องเขาเจ้าคนบ้านนาดคนบ้านนาดมาตั้งวัดวันนกหอเขานกคู่คำผ้านี่นกคู่คำผ้า55ปีเพราะในเถานี่เผาศพใส่นกคือกันนี่แหละ
มาลงหอนบ่ครับ ผู้ใดไปเฮ็ดครับ
พญาคุ้มหาน
โอ้ พ่อคำพาเพิ่นก็สร้างเนาะ บ่แม่นตู้อยู่วัดเพิ่นก็เฮ็ดบ่ครับ
บ่แม่นเฒ่าเฮ็ดติ
ผู้ใดเฮ็ดครับ
พ่อใหญ่ทน
โอ้พญทน
พ่อใหญ่ทนผู้เฮ็ดเราเป็นผู้จ้าง
จ้างพญทนเฮ็ด
สามารถดูสามารถนั้นจักบาท
ที่เขาลักไปนั่นบ่
ตู้ตัวนั้น
ตู้คือธรรมาสน์ที่เขาลัก
ตู้เขาหลักสามารถจ้าง300 พญาทนเพิ่นชื่อก็ติดอยู่หั่นก็มีอยู่เนาะเขาจะเอาท่องเขียนเอา หนังสืออันตัวหนังสือนี่คือกัน แม่น
นอกจากม่วนเลียนผีฟ้าเป็นปอบแล้วมีอย่างอื่นเฮ็ดให้เป็นปอบด้วยบ่หลวงพ่อ
มุ่น
ที่บ่ไปเป็นสายผีฟ้า
นวด
มี ของขลังของคงก็มี
โอ้
แต่ว่ามันเป็นอันนั้น มันเป็นมหาเถรตำแย
ครับ
กำเนิดหี กำเนิดหี อันหนึ่งเขาเจ้า คัน ว่าง่ายๆว่า คันสิไปเอาหยังนำผู้ใดให้เบิ่งคนผู้นั้นซะก่อน อันนี้พ่อแม่เพิ่นสอนไว้แต่เดิมเลย
อืม
คันหัวหน้าเป็นจังได ลูกศิษย์เป็นจังซั่นหมด คันเฮียน อีหยังก็ตามคันครูบาอยู่ตูบไปเรื่อยไปไกลแท้ๆเฮามาก็อยู่ตูบคือเก่า
อืม
จักแล้วเขาว่าสมถะเนาะ
โอ้ย สมถะแท้ๆ
สมถะสันโดษเนาะผมเป็นคนมักจั่งซั้นเนาะ
โอ้ย
ตูบ
บ่ได้ บ่เข้าตำราพ่อแม่เพิ่นบ่สอนได้อันนี้ พ่อแม่เพิ่นบอกคุณไว้ ก็คือตัวลำว่าหั่นน่ะ
อืม
ลำว่าไงซั่น คันพ่อเป็นขโมยลูกก็เป็นขโมยนำ คือกันนั่นล่ะ นี่ก็พ่อแม่เพิ่นก็สอนไว้คือกันหมด คันไป เอาผู้ใดมาเป็นลูกไผ่ลูกเขยก็เบิ่งพ่อเบิ่งแม่มันซะก่อนเพิ่นเขาเจ้าบอกมึงก็ มึงสั่งเบิ่งหางอยู่นางให้ดูพ่อดูแม่คือกันหมดนั่นน่ะเพิ่นสอนไว้จังซั่นหมด คันครูบาพาทุกข์ก็ทุกข์นำกัน แต่กี้อยู่บ้านอีหมูนัดมัง เขาเจ้า พากันไปจานหมานี่ละหมู่นี่ละ พากันไปเพิ่นเอาหยังมาเลย ไปเบิ่งเฮียนตอนนี้คู่มื่นก็ไป ยังคู่มื่นไปอยู่บ้านทอน โอ้เฮียนได้ค้านเขาเอา หลวงพ่อว่าเอาหนีหนีหนีอย่าว่าไว้นี่เด้อ หลวงพ่อว่าให้จังซี่ พวกเฮาบวชใหม่ๆเพิ่นพากันไป มันเป็นกำเนิดหีพ่อใหญ่สม มันข้อคือกัน มีโกนกาหมานี่เฮ็ดได้สิไปกินเหล้าอยู่
บ่เข้าครับ
บ่ได้กิน เพราะถึงว่าเฮียนเหล้าหมู่ มันมีหรือเขาเจ้าตายเมื่อไหร่หมู่ สมว่าเศร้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 าหนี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 แล้วไหลหนีเลยทุยมาเอาเด้อท่านบ่เห็นกูอยากอยู่นี่ท่านแต่ว่าเราดู คนใส่ไปยังเราอีเบิด หังบ่มี มัน หังเป็นไป พอเขาอยู่หูนี่แม่น พอเขาอยู่หูตาย
นี่หูที่ตายบ่ครับ
เนี่ย
อืม
เอาไว้เอาได้แล้วไรหนีเลย
มันหูก็ตายไวโพดเนาะ ปึ๊บปั๊บตาย
แล้วไล่หนีเลยแล้วว่าเอา แล้วว่ามันบ่ หางบ่มี มันอึดมันอยากอย่ามาเอาแล้วว่า หมู่สักๆสิกๆหมู่นี้คือกัน ก็แนวพระเจ้าไปหาเอามา บ่นั่น เบิ่งต้องเบิ่งครูบาอาจารย์ เพิ่นสอนไว้จั่งซั้นหมด ครูบาอาจารย์บ่ไปหน้ามาหลัง เกินไป ก็เบิ่งจั่งซี้ก็พอ จั่งหมู่ จ่อๆ จั่งหมู่